สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มา เฉือนบักพร้าวนะพี่น้อง แม่บ้านเขาสิเอาไปตลาด <laughs> ขายแม่นเบิดซุแนวแหละพี่น้องเนาะแต่นี้ยังบ่มีเงินอยู่ <laughs> นี่ครับ เป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะ ผมต่อยลงมาสองสาม สามแซงนะครับเนาะเงินแซงเนาะบ้านเฮาเนาะ มันกระดกอยู่ครับ ประมาณ สามสิบลูกนะครับเนาะ ยี่สิบกว่าลูกนะครับบ่ฮอดสามสิบ จักเขาสิเอาไปขายจั่งใดดอกผมก็บ่จักคือกันนะครับแล้วแต่เขาสิขายเลย บ่ได้อยู่บ่ลูกละสิบบาทครับพี่น้อง บักพร้าวก็พอดีกินนี่แหละพี่น้องอ่อนๆนะครับ เนี่ยก็พอดีขูดกินนี่แหละพี่น้อง นี่นะครับ เห็นอยู่ในกล้องเนาะ แปดปีครับเนี่ยต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเนี่ยครับผมนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับตอนนี้ แปดปีนะครับ แปดปีกว่าถึงเก้าปีนี่แหละประมาณนี้แหละเพราะว่าปีแรกผมก็ทันได้ปลูกต้นไม้ นะครับตรงว่าปีที่สองปีที่สามผมก็ยังได้ปลูก บางลูกก็บ่อยากสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง ไปวางขายนำตลาดนะตลาดนัดอำเภอกุฉินารายณ์ครับมื้ออื่นนะครับวันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันเสาร์ นี่นะครับ อืม มาเปิดโรงน้ำก็ได้แปดเก้าได้สิบปีแล้วพี่น้องเนาะได้สิบปีแล้ว ปลูกต้นพร้าวก็จนได้เจ็ดแปดปีแล้ว ปลูกต้นมะม่วงก็จนจนตายแล้วพี่น้อง <laughs> จน กิ่งงาตายเบิดแล้ว ต้นเติบแล้ว อืม นี่นะลูกบ่สมบูรณ์นะครับ ที่นะเสียลูกค้า มี <laughs> เอาแต่ลูกที่ดีๆไปขายนะพี่น้องถ้าลูกแมงบ่ต้องเอาไปนะครับ อืม อืม น้ำมะพร้าวนี่เป็นน้ำ ที่บริสุทธิ์อีหลีนะครับเนาะน้ำที่เป็นน้ำสะอาดนะครับพี่น้อง หวานหอมครับ ก็คือกินเฮากินน้ำนะครับน้ำเนาะน้ำมะพร้าว แต่ว่าจะมีความหวานนะครับพี่น้อง ปลูกอยู่นี่ก็หลายต้นอยู่ครับนี่ว่ากำลังใหญ่อยู่นะครับ สี่ปีสามปีสี่ปีก็มี แต่ว่าได้กินหมากแล้วพี่น้อง โอ้ยังหลายอยู่ครับบ่แล้วง่ายดอก <laughs> หลายอยู่ สำหรับ อี พี นี้ส่ำนี้นะครับเด้อทำงานจักหน่อยกันพ้อกัน อี พี หน้าก็แล้วกันนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับ